ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ ไหนใครรอคิดขนมจิ๋วกันบ้างคะ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะมาทำขนมคัพเค้กไอติมกันค่ะ มาในรูปแบบซองแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมาตัดแบ่งชิ้นส่วนกล่องทำขนมกันค่ะ เจ้ากล่องนี้เนี่ยสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำตัวไอติมของเรากันก่อนเลยค่ะ จะมีทั้งหมดสามรสชาตินะคะ รสแรกก็คือรสสตรอเบอรี่ค่ะ รสชาติที่สอง บลูฮาวาย และรสชาติสุดท้าย รสวานิลาค่ะ จะใช้น้ำหนึ่งถ้วยตวงทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ต้องทิ้งให้ไอติมของเราเซตตัวค่ะ ระหว่างรอไอติมของเราเซตตัว เราก็จะมาทำแป้งคัพเค้กกันค่ะ เราจะทำคัพเค้กทั้งหมดสี่อันนะคะ นำแป้งมากดใส่แม่พิมพ์คัพเค้กของเราทั้งสี่อันเลยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าไมโครเวฟประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ ก็จะได้ถ้วยคัพเค้กนุ่มฟูแบบนี้เลยค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายก็คือวิปครีมนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาตักไอติมใส่คัพเค้กของเราได้เลยค่ะ ราดด้วยวิปครีมนมหอมหวาน ปิดท้ายด้วยการโรยเกล็ดน้ำตาล เท่านี้คัพเค้กไอติมของพี่ลูกจ๋าก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้งสนุกด้วยแล้วก็อร่อยด้วยล่ะค่ะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ลูกจ๋ากันด้วยนะ แล้วครั้งหน้าพี่ลูกจ๋าจะมาทำอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน